เดี๋ยววันที่2 นี่จะเดินทางนะครับ
เหตุการณ์ที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับในตอนนี้นะ
ก็ หนักกว่าที่เห็นที่ว่านะครับ
ชื่ออะไรนะ
ผมนะมูฮัมหมัด
ฮัลโหลฮะอะไร
ชื่อมูฮัมหมัด มูฮัมหมัดครับผมครับ
ครับผมบ้าน
อยู่
อยู่ไหนฮะ
ในป่าเขื่อนบางลาง
เมืองลางเลยเหรอโอ้โหครับ
ผมเขื่อนบางลาง ถึงตลอด
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกว่าตอนครั้งแรกที่เห็นลูกเดินออกมาเนี่ย
ดีใจแบบ
น้ำตาไหลเลยเนาะคุณพ่อดีใจด้วยนะคะ
ผมอยู่ในเหตุการณ์พอดีตอนนั้นลงไปซื้อของ
ครับผมช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงนะฮะ
ก็ ลงไปกดเงินข้างล่าง ก็ตู้ ATM ทั้งหมดถูกปิดหมดเลยครับ แล้วก็ตำรวจเขาก็ ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ประชาชน
ตอนนี้ครับก็คือ ถามว่าวิกฤตขนาดไหนก็วิกฤตมากนะครับ เพราะว่า มีโจรแบบว่าออกมางัดบ้าน แล้วก็ หลาย ๆ ที่ก็แบบว่ามีโจรมีการปล้น มีการวิ่งราวเกิดขึ้นครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทุกจุด แต่ก็หลาย ๆ จุดที่ว่าเกิดความหวั่นนะครับ
แล้วก็การเดินทางเป็นยังไงบ้างครับ
การเดินทางต้องขอบอกว่า ชื่นชมนะครับทางรัฐบาลนะครับ ที่ว่าช่วยเหลือแล้วก็การบริการไม่ว่าจะเป็นอียิปต์แอร์หรือว่าการบินไทยบริการดีมากครับ
ช่วงที่มีเหตุการณ์เนี่ยเราได้เห็นเหตุการณ์กับตาเราปะ
เห็นครับเพราะว่าเข
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึง
ตที่เขาสลายการชุมนุมจุดแรกเนี่ย
ครับ
ก็คือรอบาอาดูวิยะเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบ้านของผม ก็คืออยู่ห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตร
ครับผม
ครับผมแล้วก็พอดีวันที่เขาสลายการชุมนุมตอนเย็นเนี่ย ผมเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็ พอดีเขาประกาศปิด ตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ปิดธนาคาร ผมก็รีบไปกดเงินไว้ แล้วก็เห็นเขาสลายการชุมนุมกันมา ผมก็โดนแก๊สน้ำตามาด้วย
ชื่อรุชดีครับผมหวังพิทักษ์
ครับผม
รุชดีหวังพิทักษ์ครับ
บ้านอยู่
อยู่หลอแหลครับผมอยู่
ล้อแหลนะฮะ
สุขา3ครับ
อาสามนะครับแล้วก็น้องชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อดีน่าหวังพิทักษ์ค่ะ
ครับผมเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
เราก็ไปเรียนอยู่ที่นู่นด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ช่วยเล่าเหตุการณ์คร่าวๆที่นู่นให้ฟังสักนิดนึงได้ไหม พอ
เหตุการณ์คร่าวๆเอาจุดบ้านผมที่อยู่หรือว่าจุดที่เขาประท้วงกัน
นั่นบ้านกับจุดที่เขามีเหตุการณ์เนี่ย
อยู่ห่างกันครับผมห่างกันครับ
ห่างกันนะครับ แล้วเราพอจะทราบเหตุการณ์อะไรกันไหม
พอจะทราบก็ตอนนี้ก็เขาก็ ผมอันนี้ผมก็ติดตามข่าวทีนะเขาบอกว่าเขาจะประมาณว่า เรียกว่าไงอ่ะ จะโค่นล้มพาราดอนกลุ่มพาราดอนภาพอะครับผมคือจะไม่ให้มีอีกแล้วครับผม ประมาณนี้ก็แต่ว่า ตอนนี้เขาบอกว่าสงครามมันไม่ใช่สงครามมันนี่มันเป็นสงครามการล้างแค้นไปแล้วครับผมก็เลยเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตอนนี้ก็ยิงกันทุกวันนะครับผมบ้านผมอยู่ไกลจากจุดใหญ่แต่มันก็มีจุดเล็ก มันก็มีเสียงยิงกันนะบางเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อวันตอนกลางคืนนะครับผมเมื่อวันซืน มีเสียงยิงออกมาแถวๆวังของวังเก่าของกษัตริย์ฟารุก
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เรามีความยากลำบากแค่ไหนครับในการใช้ชีวิตอยู่
ยากลำบากก็จะมีเรื่องกดตังค์ครับผมก็ตังค์กดไม่ออก ส่วนอาหารก็อาหารอะไรก็ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะปิดแต่ก็มีเปิดเป็นเวลาของเขาครับก็ซื้อมาของก็จะราคาแพงขึ้นเยอะ
ครับผม
ประมาณนั้น
แล้วก็สองคนนี้อยู่บ้าน เดียวกันป่ะครับ
อยู่บ้านเดียวกันครับ
โอเคครับผมแล้วก็ การเดินทางกลับ มาเนี่ยยากลำบากไหมครับ
การเดินทางกลับมาถือว่าสบายแล้วครับผมสบายก็จะมีแค่จุดที่ผมออกจากบ้านอย่างเดียวเพราะผมต้อง เช่าเหมารถไปเองเพราะผมเป็นเด็กนอกหอผมไม่ใช่เด็กทุนครับผม
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ถ้าเหตุการณ์จบลงเนี่ยเราจะกลับไปเรียนต่อไหม
กลับไปครับผมกลับไปเรียนต่อ
กลับค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวว่ายังมีเด็กไทยที่ยังอยู่ทางนู้นอยู่
ครับผม ยังมีพี่ชายผมอยู่อีกคนนึงเขา เผอิญว่าเขาพอดีว่าต่อโทอยู่แล้วทางโรงเรียนเขาจะสอบประมาณเดือน9ถึงเดือน10เขายังเคลียร์เรื่องนี้ไม่จบเขาก็ต้องอยู่ดูเหตุการณ์แล้วก็มีเพื่อนผมมีคนนึงด้วยที่อยู่ด้วย
ยังอยู่
ครับผมยังอยู่
อยู่เพื่อที่จะเรียนจะทำเรื่องเรียนให้จบเลย
อีกบางคนเขาก็คิดว่าอาจจะไม่มีอะไรร้ายแรงมากมายอาจจะพอยังพออยู่ได้ครับผมก็เลย ทนอยู่ก่อนแต่ก็เป็นส่วนน้อยที่เหลืออยู่ครับผม
ผมแล้วก็ได้มาถึงบ้านแล้วรู้สึก
ดีใจมากครับปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยครับผมปลอดภัยมาก
น้องครับรู้สึกยังไงบ้างบ้านแล้ว
ดีใจค่ะ
นะ
ปลอดภัย
นี่มะนะฮะเดี๋ยวถามมะ
นะ
น้านะน้ารู้สึกไงครับ
ดีใจค่ะ
ใจนะครับ
ใจมากค่ะ
คนนู้นพี่ชาย
พี่ชาย
พี่ชายรู้สึกไงครับ
เออทำดินล้ามาครับคือว่าที่น้องชายกับน้องสาวถึงได้ปลอดภัย ถึงแม้พี่ชายคนโตยังอยู่ที่นั่นอยู่ แต่ก็ตรงนี้ก็คอยกำลังใจให้ครับปลอดภัยอยู่ให้ปลอดภัยครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับอย่าไปกันรอกันครับ